สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม อี พี นี้เราจะมาดู Collection นะครับ Mini Figure แล้วก็ lego ของ Ant-Man กันนะครับที่ ten cave ว่ามีตัวอะไรบ้าง ต้อนรับภาค สาม เฟส ห้า จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม นี่แหละวันนี้ก็จัดมาให้ดูนะครับเท่าที่มีนะที่ ten cave เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ แต่แน่นี่เลย ก็พอมีอยู่บ้างครับนะ เก็บเฉพาะตัวที่หาได้นะ มันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก Ant-Man เนี่ยนะ ที่ชอบมากที่สุดเลยก็น่าจะเป็น Giant Man ตัวยักษ์นี้ เพราะว่าหายากมากๆกว่าจะได้มานะครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเลโก้จีนเกือบหมดเลยนะ รู้สึกว่าจะมีแค่รถตู้ อันนี้เป็นเลโก้แท้ แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวจิ๋วเนี่ย จะเป็นเลโก้แท้ นอกนั้นจัดเป็นพี่จีนมาหมดเลย <laughs> เพราะว่าจัดทีหลังนะ ไม่ได้เก็บของแท้เลย บางตัวของแท้ก็ไม่มีนะครับ เริ่มดูจากอะไรดี ชิ้นใหญ่ๆก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไป mini figure นะครับผมอ่ะเริ่มกันเลย หยิบให้ดูกันแบบนี้เลยวันนี้นะครับ ตัวนี้หลายๆคนก็คงมีในคอลเลกชันแล้วแหละจาก Civil War นั่นเองครั้งแรกนะของ Ant-Man ที่สามารถขยายร่างกายเป็น Giant Man ได้นะครับ อันนี้ผมได้มาแบบว่าเป็นตัวเดี่ยวไม่ได้มาเป็นชุดเป็นชุดหายากมากหมดแล้วนะครับ จัดมาจาก Lazada จากร้านหนึ่งอ่ะรอนานมากกว่าจะได้มาตัวนี้ ตอนนี้ก็หายากมากแล้วนะ ใครเจอก็รีบเก็บเอาไว้เพราะภาคใหม่มันก็จะแปลงร่างเป็น Giant Man ตัวใหญ่อย่างนี้เหมือนกัน และก็เวอร์ชันจิ๋วนะจะมี สอง แบบก็คือเป็นแบบ Ant-Man ชุดดำแดง แล้วก็ชุด Endgame นะครับนะมี สอง เวอร์ชันที่เป็นตัวจิ๋ว mini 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 figure จิ๋วเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว มันมีชื่อ อ่ะ จบไปหนึ่งตัว ต่อไปกับแอนโทนี่ครับ เจ้ามดตัวนี้ก็หายากเหมือนกันงานเก่าแรงมาก ดูสภาพปีกสิ เคลอะมาเลย ได้มือสองมา อืม นะ ก็พยายามทำความสะอาดแล้วแต่ได้แค่นี้แหละนะ ต้องแปรงขัดอีกพวกฝุ่นพวกนี้ยังไม่ได้ขัดจริงจังแค่ล้างออกคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมากับ minifig ตัวนี้เวอร์ชันเก่าๆนะ Ant-Man ภาคแรกนั่นเองนะแอนโทนีก็เท่มากๆเลยตัวนี้นะครับ ภาคใหม่ไม่น่าจะได้โผล่กลับมาแล้วมั้งนะ แต่คิดถึงอยู่นะแอนโทนี ต่อมาครับกับยานลำนี้เลย Quantum มันไม่มีชื่อนะ มันมีชื่อยานเปล่าไม่รู้เป็นเหมือน pod มากกว่า Space Pod นะครับของ ด็อกเตอร์พิมของเรานะ ผลิตขึ้นมาเดินทางเข้าไป Quantum Realm นะครับนะยานลำนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะ ใน Marvel ใน เอ็ม ซี ยู เพราะว่าทำให้รู้จักการย้อนเวลาแล้วก็เนี่ยแหละไป Quantum นะ ภาคใหม่นี่เลย Quantum Mania นะครับ ไม่ต้องใช้ยานแล้วมั้งรู้สึกวาร์ปได้เลย <laughs> pod ลำนี้ก็นะอีกหนึ่งอันเป็นยานลำเดียวจาก Ant-Man แล้วก็มีรถตู้คันนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ กับ Avengers นั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีรถตู้คันนี้ก็เดินทางย้อนเวลากันไม่ได้ นี่เลย Time Machine นะครับ ใน Endgame นะ Ant-Man ถูกขังอยู่ในนี้ แล้วก็ขับรถตู้มาเห็นหลายซีนเลยแหละ รถตู้คันนี้เจ๋งมากนะ ตอนที่เขาออกมานี่คือแบบอยากได้แต่รถตู้เลยนะ X-Con นี่ไงครับ แจ๋วเลย ต่อมาครับ เริ่มจากตัวร้ายก่อนเลย Yellow Jacket ตัวร้ายจากภาคหนึ่งนะครับ ผมก็มีอยู่ สอง เวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชันชุดดำตัดสีเหลืองหน้ากากสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็มีนี่แหละ ขาของมันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นชุดสีเงินนะครับ อารมณ์เหมือนตัวหนึ่งเวอร์ชัน comic ตัวหนึ่งเวอร์ชันจากหนังปะอืม นานจัดลืมแล้วนี่คือ Yellow Jacket แล้วก็ภาค สอง ครับกับน้อง Ghost ก็มี สอง เวอร์ชันครับ นี่เลยน้อง Ghost เวอร์ชันแรก เห็นหน้าแบบนี้นะ แล้วก็เป็นชุดมี hood กับอีกหนึ่งเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใส่หน้ากาก นี่หน้ากากน้อง Ghost ที่เป็นตาอย่างนี้ นี่เลยนะเดี๋ยวน้อง Ghost ก็จะกลายเป็น Thunderbolts กลับมาให้เราได้เจอกันนะครับ คนต่อมากับศาสตราจารย์ Professor Bill Foster นั่นเองนี่ครับก็มีเวอร์ชันนี้เลยเวอร์ชันเดียวนะ Bill Foster จาก Ant-Man ภาค สอง แล้วก็พี่จีนทำเป็นตัวนี้ออกมา ถ้าเกิดตามใน comic นะ Bill Foster จะกลายเป็น Black Goliath อ่านะมีชุดเหมือนกันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ไหนดูหน้าสิจำไม่ได้ละ นี่มีหน้ากากแบบนี้นี่ไง Black Goliath อ่านะครับ ต่อมาครับผมฝั่งนี้กันบ้างนี่เลยกับ Janet Van Dyke คุณแม่นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะได้เจอกับเธอด้วยภาค สาม นี้ก็มี fig เวอร์ชันเดียวนี่แหละของพี่จีนออกมา แล้วก็คุณพ่อครับ Professor Hank Pym ของเรานะ ก็จะมีเวอร์ชันนี้เหมือนมากเหมือนมาก แล้วก็มีตัวนี้ด้วยกระเป๋าลากที่เป็นตึกย่อส่วนมานี่เก๋มากนะครับ เป็น detail ที่กวนจริงๆ อันนี้ แล้วก็จะมีชุดนี้เลยครับ เป็น Ant-Man ของ Hank Pym นั่นเองเวอร์ชันนี้นะครับ หน้ากากจะใหญ่ๆ ปุ๊บ เปิดหน้าสิ นี่เลยเป็นด็อกเตอร์ Hank Pym อยู่ข้างในอ่า อีกหนึ่งตัวละครสำคัญครับ ที่ทุกคนรอลุ้นอยู่ว่าภาค สาม จะโผล่มาไหม แล้วพี่จีนก็มี mini figure ด้วยของแท้ไม่มีนะรู้สึกลูอิสนั่นเองลูอิสที่พูดเยอะๆโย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 อ่านี่เลยครับ เก๋มาก mini figure ตัวนี้กับลูอิสคนต่อมาครับผมนี่เลยโฮปพิมโฮปแวนไดเอ๊ะ ใช้นามสกุลอะไรแวนไดสิโฮปเออนี่เลยนางเอกของเรานะครับ ผมหน้าม้ามาอย่างนี้เลยนะ น้องจินตลา <laughs> แล้วก็นี่เลยชุดของเธอกับ The Wasp นะครับ มี สาม เวอร์ชันนะในคอลเลกชันมันมีเยอะกว่านี้นะ The Wasp อันนี้เป็นเวอร์ชันจากเซตไหนสักยานสักชุดเนี่ย อาจจะเป็นยานลำนี้นะ เออ pod อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันอันนี้รู้สึกซื้อมาแบบแยกเดี่ยวนะ หรือยังไงนี่แหละจำไม่ได้นานมากนะ Wasp ตอนประมาณ Endgame หรืออะไรนี่แหละ เออ ภาคสองอ่ะ อืม แล้วก็เวอร์ชัน comic อีกหนึ่งตัวนี่เลย กับ The Wasp นะครับ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันใหม่แหละภาค สาม นะ ชุดเปลี่ยนนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ พระเอกของเรา Ant-Man Scott Lang นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ตรงนั้นด้วย เออ ก็หลายๆคนเห็นอยู่แล้วนะ อันนี้เวอร์ชันทีมสูทจาก Endgame นะครับ ชุดนี้ย้อนเวลา ชุดจากภาค Civil War ป่ะอันนี้ อืม น่าจะใช่นะ แล้วก็จะมีแบบ Ant-Man ภาคหนึ่งหรือภาคสองใช่ไหมอันนี้ภาคหนึ่ง ภาคสองหมวกจะเปลี่ยนทรง อืมนึกออกไหม แล้วก็มีชุดเนี้ยแปลกๆ ค่ายไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน อารมณ์เหมือนจะว่าทำเป็นเหมือนชุด Ant-Man ภาคสองหรือยังไงนี่แหละเออแต่มันหน้าตาแปลกๆ หมวกไม่ค่อยเหมือน Ant-Man หน้าใหญ่ๆ หรือว่าเป็นหน้าใหญ่ๆ เป็นอารมณ์บอกว่าเป็นแฮงค์พิมแน่เลยชุด เออ สงสัยใช่แล้วนี่แหละ อารมณ์เป็นชุดของแฮงค์พิมนี่ไงนะครับ อืม นะ หมวก Ant-Man มันก็ทรงเดียวกันหมดแหละ นี่แหละภาคหนึ่งภาคสอง Endgame ตึ๊ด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 นะ ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันจาก comic เป็นตัวสีแดงแบบนี้ เป็นการสกรีนมาไม่ได้มีหน้ากงหน้ากากมานะครับ Ant-Man อันนี้ แล้วก็คลาสสิกสุดนะ หลายๆ คนเก็บตัวนี้ พวกคนที่เล่น comic version นะครับ ก็จะต้องมีนี่เลย Ant-Man หนวดแบบนี้เป็น Avengers นะ ทีมตอนแรกใน comic version นี้ เก๋ดีครับ อันนี้ต้องหาเก็บกันนะ แล้วก็นี่เลยครับอีกตัวหนึ่งที่จะต้องรอเก็บตอนภาค สาม ก็คือ Cassie Lang นะครับผมนะน้องแคสซี่มาแล้วนะครับ สูตรใหม่ยังไม่มี mini figure ออกมาจริง ๆ นะ พี่จีนก็ยังไม่เห็นนะครับนะก็จะต้องมีเวอร์ชันแบบหนังกับเวอร์ชันแบบใน comic ประมาณนี้แหละนะสองตัวแต่ก็คงต้องรอดูว่าใครจะทำออกมาก่อนนะครับ เป็นเวอร์ชันไหนก็รอเก็บสะสมกัน และแน่นอนครับกับตัวร้ายภาค สาม ที่โผล่มาแล้วก็คือโมด็อกนั่นเองนะครับ เวอร์ชันนี้ก็เห็นกันบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูเวอร์ชันใหม่จะหน้าตาเป็นยังไงนะเลโก้แท้เลื่อนออกไปเดือนเมษานะครับ ก็คือหนังฉายแล้วเพิ่งจะออกอะไรประมาณนี้เซตที่มีโมด็อกได้ข่าวว่าอย่างนั้น แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ทุกคนรอก็คือ Kang of the Conqueror นะครับ ตัวใหม่ของเรา ตอนนี้หลายๆคนที่เก็บเลโก้จีนก็จะมีเวอร์ชันนี้จากซีรีส์โลกีนะครับ อันนี้คือ He Who Remain นะครับ เป็น variant ของ Kang นะครับ ไม่ใช่ Kang of the Conqueror ต้องรออีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นชุดสูทมีมงมีหมวกอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือ He Who Remain นะครับ อย่าเข้าใจผิดกันล่ะ โบนัสครับผมแถมให้ครับนี่เลย Funko Pop Rise Ant-Man ครับผม อันนี้ Ant-Man and Anthony นั่นเองเป็นเวอร์ชันของ Funko Pop นะครับ แกะหรือไม่แกะดีอันนี้ อืม ได้มายังไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่อยู่ใน Pop Protector นะครับ ตอนนี้หลายๆคนที่ตามก็จะรู้ว่านอกจากเลโก้แล้วกำลังบ้า Funko Pop แกะให้ดูแล้วกันเป็นโบนัสให้อยากเห็นเหมือนกันว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับ นี่เลยครับออกมาแล้วกับ Ant-Man and Anthony Funko Pop นะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย เทียบไปดูกับของ Lego <laughs> นี่แหละถึงมาบ้า Funko Pop มันมีอะไรแปลกๆดีออกมา แล้วก็ตัวก็คือสวยเลยนะ Ant-Man ตัวนี้ ถ้าเป็น Marvel Funko Pop หัวจะเป็น Bubble Head ดึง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 สปริงแบบนี้นะครับนะถือว่าสวยเลยนะ Details รายละเอียดชุดเชิ้ตของ Ant-Man ใช้ได้เลยแล้วก็สามารถแยกออกจากตัวแอนโทนีได้ด้วยนะครับ นี่เลยมีบังเหียนอ่ะแฮนนะมาเป็นเซตแบบนี้ นี่บังคับขี่แอนโทนีนะครับ แล้วก็น้องแอนโทนีสวยเลยใช้ได้เลยปีกเปิกลำตรงลำตัว เดี๋ยวยกให้ดูชัดๆ แล้วก็ตัวใหญ่เลย นี่ดูเทียบกับมืออ่ะเนี่ยสีเสือรายละเอียดมา ไม่มีค่ายไหนผลิตนะ เป็นโมเดลนะ นอกจากเลโก้นะแอนโทนีไม่ค่อยเห็นน่ะ เออ ก็เลยอยากได้มากอันนี้คือเจ๋งมากนะครับ เก๋ๆเลยนะ Collection Ant-Man ตัวนี้ งาน rare เหมือนกันหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องจัดตาม eBay และอันนี้งานเก่าแล้วด้วยนะ เพราะว่าจาก Ant-Man ภาคแรกเลย นี่เลยครับไอ้คู่หู สู้กันได้เลยแบบนี้อ่าเอาละครับก็จัดเต็มให้ดูเรียบร้อยแล้วกับ Collection Ant-Man นะครับ ทั้ง Lego แล้วก็ Funko Pop ด้วยวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอจัดเพิ่มอีกตอนภาค สาม ออกมาของก็คงทยอยออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ไปดูหนังกันให้สนุกครับ Ant-Man and the Wasp Quantumania เปิดตัวเฟสที่ ห้า ไปดูซิเจ้า Kang of the Conqueror มันจะเจ๋งมันจะเก่งขนาดไหน Ant-Man จะสู้ได้ไหม สิบห้า กุมภาพันธ์นี้รู้กันที่โรงหนังครับผม ไปละ Peace.